สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมล่าสุดนะครับ ตอนนี้เรามาภารกิจด่วนนะฮะ มาภารกิจด่วนนะครับ อยู่ไหนเนี่ย เราอยู่ไสอยู่ไสครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ไสนี่นะ คุณนายสวนผักนะครับ เป็นธุระให้คุณนายสวนผักนะครับ ออกมาจัดหนักจัดเต็มนะครับผม อยู่ร้านหมูกระทะนะฮะตอนนี้เราอยู่ร้านหมูกระทะนะครับ คุณนายสวนผักจัดให้แอดมินแล้วก็ทีมงาน จัดสถานที่อยู่ด้านหน้าปู่นะครับ ตอนนี้เรามาเหมาหมูกระทะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม นี่ครับบรรยากาศที่ร้านนะครับ ที่ที่หมูกระทะนะครับ สาขาสามกุดเรือคำนะครับผมกุดเรือคำเราไปดูนะฮะ มีอะไรบ้าง โอ้นี่นะครับหมูครับหมูล้วนนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นสามชั้นนะครับสามชั้น นี่นะครับผม มากับนู่นนี่นะฮะ
เกิดบ่
ไป
เลี้ยงวันเกิด
ตัวเง่าวะ
อยากกลัว
อย่างวันเด็กวันเด็ก คนเยอะมากนะครับผม
กินแล้วแย่งขนมนิดหน่อย
<coughs> นี่ครับบรรยากาศที่ร้านนะครับ ส่วนเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ก็ใส่กับทีมช่างไปแล้วยกหนึ่งนะครับป้าแตนโทรมาพอดีนะครับโทรหานู่นนี่ ก็เดี๋ยวใส่อีกยกหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวบรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับ ที่กุดเรือคำนะครับกุดเรือคำร้านนี้ ทางนี้จะไป วานอนนะครับ วานอนไปบางเยี่ยมนะครับ จะใช้ถนนเส้นนี้นะครับ เทศบาลก็อยู่ด้านหน้านะครับเลยไปประมาณร้อยเมตรนะเทศบาลกุดเรือคำ ร้านนี้จะอยู่หน้าวัดกุดเรือคำนะครับ ที่เรามาทอดกฐินนะครับ เรามาทอดกฐินกันเนี่ยเดี๋ยวพาเดินดูหน้าวัดนะ วัดน่าจะ ปิดเนาะปิดตอนคืนน่าจะปิดเนาะ อืมพระก็ทำกิจนิมนต์อยู่นะครับผม นี่วัดที่เรามาทอดกฐินนะครับ วัดกุดเรือคำ อัปเดตสดๆเรียวๆนะครับโอ้คนเยอะมากนะครับนี่นะครับเต็มเกือบทุกซุ้มนะซุ้มด้านในนะครับ บุกร้านดังนะครับผมบุกร้านดังกุดเรือคำ ป้าแต๋นนะครับป้าแต๋นจัดให้นะครับสี่ห้าชุดเลยนะครับสี่ห้าชุดใหญ่นะครับจัดให้ทีมงานนะครับผม รอดูนะครับ เอาเมื่อกี้โอ้ห้องน้ำก็อัปเดตเร็วมากนะครับห้องน้ำ ทีมช่างก็เร่งมือเต็มที่นะครับสำหรับห้องน้ำ ขึ้นบล็อกขึ้นฉาบฉาบแล้วนะครับตอนนี้ ฉาบผนัง สวยงามนะครับตามที่ เห็นในคลิปหลายๆท่านนะครับยูทูบเบอร์ที่อยู่โคกหนองนานะครับถ่ายลง ก็คือบรรยากาศสดๆนะครับ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะพรุ่งนี้ รอดูรอติดตามนะครับสำหรับ งานวันเด็กนะครับป้าแต๋นแจ้งแล้วนะครับผม เอ๊ะ ป้าแต๋นแจ้งแล้วนะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็เชิญชวนนะครับ เชิญชวนมาเที่ยวงานวันเด็ก ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชได้นะครับผม บรรยากาศสดๆเรียวๆ ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ บรรยากาศสดๆเรียวๆที่วังมาอัปเดตกันนะฮะอัปเดตกันนะฮะ เดี๋ยวเอ็มจะ พามาดูนะครับเช้าๆนะเช้าๆนะ ตอนนี้ทีมช่างนะฮะทีมประดับตกแต่งทีม organizer นะครับก็เร่งมือเต็มที่นะครับผม ที่จะทำสถานที่ออกมาให้ดีที่สุดเนาะเอ็มก็ไปช่วยมัดลูกโป่งนะฮะตอนที่มาถึง ก็เป็น งานฝีมือเนาะทีมงาน ป้าแต๋นแล้วก็ แอดมินนะครับก็ดิ่งตรงมาจากกกอกนะครับแอดมินสี่คนเลย มาพร้อมกันนะฮะที่วังปู่ปาริจิตนาคราช นี่ก็บรรยากาศสดๆเนาะสดๆ บรรยากาศสดๆที่ร้านหมูกระทะนะครับ เมื่อกี้เขาพาไปดูบรรยากาศนิดนึงละ จะมีซุ้มนะครับด้านในจะเป็นซุ้ม นี่นะครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกซุ้มนะประมาณหกซุ้มเต็มหมดนะครับเต็มหมด อากาศค่อนข้างเย็นนะฮะหมูกระทะก็จะขายดีนิดนึงนะครับอากาศเย็น อากาศเย็นแบบนี้ บรรยากาศชิวๆ หมูกระทะร้อนๆนะครับผม ยั่วยวนโอ้ทำลายไหลเลย นี่นะบรรยากาศล่าสุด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 แล้วก็ล่าสุด นี่ครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆท่านนะครับที่อยู่โคกหนองนานะครับเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ดูคลิปดูโฆษณานะครับให้ด้วยนะโอ้ สุดเรียวๆ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับก็จะทำการ จัดเลยนะครับผมจัดดังไฟนะครับคนดังเตรียมพร้อมนะครับคนดังเตรียมพร้อม ไฟส่องสว่างดีมากเลยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับเป็นแยกใหญ่ แยกกุดเรือคำ ไฟส่องสว่างทั่ว หมู่บ้านนะฝั่งนี้ก็ยาวเลยนะครับ จะไปสิ้นสุดอยู่แถวแถวตชดเนาะเป็นกองร้อยนะเป็นกองร้อยของตำรวจ มาประมาณนี้นะประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะฝากเป็นกำลังใจให้ ช่างใหญ่นะครับแล้วก็ ป้าแต๋นหรือว่าคุณนายสวนผักนะครับ ตลอดไปนะ พวกเราก็อยู่กันแบบครอบครัวนะครับอบอุ่นมากนะครับอบอุ่นมากบรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับที่ร้านหมูกระทะนะครับ ป้าแต๋นจัดให้ทีมงานนะครับสี่ห้าชุดใหญ่นะครับรอดูนะครับบรรยากาศปาร์ตี้หมูกระทะจะเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ MU NINE นะครับ